น้าอุ้ย
อ๋อเปลี่ยนย้าย
มันแค่ตอนตอนนั้นที่บอกว่าหักแค่หักแค่ห้าเดือนเองนะ
ย้ายแล้วใช่ไหม
นี้ผู้รับผลประโยชน์เปลี่ยนยัง
แป๊บนึง เริ่มใหม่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 
มันยังเป็นมันเหมือนเดิม
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนยกให้การไอ้เก้า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
อืม
เริ่มใหม่นะ
เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์เลย
ไอ้ที่ไม่โอนเนี่ยคือกูอยากมีของในชื่อเขา
อันนี้ผมไม่ได้ถามถามนะอุ้ยนะ
ใช่ไหม
ผม
อะไร
นะอุ้ยนะอุ้ย
ถามถึงในฐานะของไอพี่ชายการไอ้ก้าวอุ้ยโทษนะครับที่ผมลาบล้วงนะครับ
เออ
กะกะกะไอ้ดาวเนี่ยไงน้องไอ้ไอ้ดาวผมถือผมถือว่าเป็นน้องสาวผม
อะไร
คุณคิดไงกับน้องสาวผม ไอ้ดาวเนี่ย
ไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนกันแล้วแต่ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะคบกันตอนไหนไม่รู้อ่ะ
อืม
ตอนเลิกกันก็ยังไม่ได้บอกว่าเลิกเนี่ย
ใช่ตอนคบก็ไม่ได้คุยกันเลยว่าจะคบ
เออ
ใช่
คือตอนนี้ก็คือคือไม่เลิก
ไม่รู้ผมไม่บอกว่าไม่ไม่ได้เลิกผมผมไม่รู้
ไม่ใช่แบบเอาหยาบหยาบเลยผู้ชายผู้ชายบอก
ตอนนี้ผมยัง ผมยังอึนอยู่
เออคือหยาบหยาบเลยผู้ชายบอกเออ คุณปล่อยมือไหม
ก็แล้วแต่เขาตอนคบกันยังไม่ได้บอกว่าคบกันเลย
เออ
ก็ไง
เอองั้นงั้น
แล้วทำไมไม่ไปหาแม่หาพ่อเขาสักที คบตั้งนานเนาะ
เออมึงมาเข้ากล้องมึงมาเข้ากล้อง
บ้านผมกับบ้านเขาห่าง
มึงมาเข้ากล้องมึงเข้ากล้องด้วย
ไม่ไม่เข้า
บ้านผมกับบ้านเขาห่างแค่สี่กิโลนะ
ก็นั่นแหละ
ไม่มันไม่เกี่ยวว่าห่างกันกี่โล
เอาสี่กิโลแล้วทำไมน้าอุ้ยไม่ไปคุยเขาก็เป็นลูกสาวเพื่อนลูกสาวใครแหละไม่
เอาไปเอาไปลูกหยิบออกไปแล้วไปหาแม่ไปจะไปก็ไปหาแม่ไป
อันนี้พูด
ไม่
ไป
ในฐานะที่มีลูกสาวนะ
ไอ้ไอ้ทำทำไมถึงถึงไม่
ไปเร็ว
ไม่ว่า
คุยกันนะครับ
มันไม่จำเป็นว่าเป็นป้าดาวว่าบ้านห่างกันเท่าไหร่
มันยังไม่ทันมันยังไม่ทันได้คุยเลย
แล้วทำไมไม่ไปคุย
ปัญหามันคืออะไรครับ
ฝั่งฝั่งนู้นเขาก็รู้จักทุกอย่างฝั่ง
รู้รู้จักแล้วมันไม่เกี่ยวว่าคุณรู้จักหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวมันลื่น อย่าเล่นอย่างนั้น
มันมันอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่
โอ้
คุณให้ปู่ย่าตายายคุณเป็น
นี่พูด นี่พูดเริ่มต้นเลย
ก็
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราเคยพูดเรื่องนี้
ก็ตอนกลางวันพี่กันมาสาบ
โอ
ไหมเหรอ
น้ำใส่กางเกง
้
เริ่มต้นเลยอะ
เราเคยพูดเรื่องนี้ไหมเหรอ
ไม่ใช่ใช่เอ๊ะ
ที่ว่าค่าดองเท่าไหร่ทำไมผมถึงไม่คุยอ่ะ
เออ
มันเรื่องเดิมไหมเหรอ
ไม่เดิมไม่เดิม เพราะมันคุยกันคนละแนวเลยคนละมุมเลย จริงๆถามอยู่วันนั้นก็ถามแล้ว
เดิมจริงได้
ผมว่าผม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 รักทั้งคู่ผมอยากไม่อยากก็ไม่อยากอย่าง
วันนั้นถามแล้ว
ผมไม่ได้เกี่ยวเลย
นี้
แล้วอุ้ยเอ้ยเราอยู่
สินสอดจะไปซีเรียสสินสอด ผมแต่งเมียนี่เงินเมียหมด
เห็นไหม เวลาคุยคุยกับคุยคนละมุม
เหี้ยไฟดับเลย
เจ้าที่ไม่ถูกใจสิ่งนี้
ผมเคยคุยเรื่องนี้ไอ้ตอนว่าผมคิดว่าค่าดองสองสามแสนอ่ะเขาบอกว่าเออมันพ่อสี่แสนห้าแสนผมว่า
มัน จากงานพร้อม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้กู้
มันไม่เกี่ยวกับทองวันเกิด
โอ้ยเงินเท่านี้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก
อืม
เรื่องเนี้ยเพราะ
แล้วทำไมไม่ไปคุย
ไม่ใช่นะเว้ยผม
กูไม่มีอยู่แล้วเงินแค่นี้อ่ะ
ไม่
ผม
คือไอ้
กูไม่มีอยู่แล้ว